ว่าที่นี่เนี่ยหนึ่งคือไม่มีใบอนุญาตนะครับแล้วก็สองคือมีการปล่อยให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่ร้องเรียนแต่ทางประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเดียวทางฝ่ายการเมืองเองก็แจ้งข้อมูลมาให้เราทราบเหมือนกันนะครับ
เขาร้องมีปล่อยเด็กเด็กเป็นหลักเลยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับที่นี่คือเป็นเรื่องของเด็กเป็นหลักแต่เรายังไม่พบเรื่องของยาเสพติดแต่เราทำการป้องกันนะครับตัดวงจรไว้ก่อนเพราะเด็กจำนวนเยอะมากขนาดนี้นะครับเกือบพันคนเนี่ยนะฮะอีกหน่อยเนี่ยถ้าเอเย่นยารู้นะครับอาจจะเจาะช่องเข้ามาได้นะครับเราก็ตัดวงจรตรงนี้ซะก่อนนะครับก่อนที่เด็กจะตกเป็นเหยื่อ
หลายคนก็สงสัยว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะใกล้สถานศึกษาเหมือนกันถ้าไปดูแผนผังแล้วมันใกล้หรือมันอยู่ในเขตแบ่งยังไงไหมครับ
ใช่ คือเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับจะมีเขตโซนนิ่งห้ามจำหน่ายสุรานะครับ ซึ่ง ตัวร้านเนี่ยอยู่นอกเขตโซนนิ่งแค่เส้นเดียวเองนะครับก็คือ พ้นจากเส้นห้ามจำหน่ายสุรามาเนี่ยนะครับห้ามออกใบอนุญาตจำหน่ายสุรานะครับเขาขยับมานิดเดียวเขาก็สามารถออกได้แล้วนะครับก็คือตอนนี้มีใบอนุญาตจำหน่ายสุราที่สรรพสามิตออกให้แล้วนะครับเราตรวจสอบดูแล้วแต่ไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการนะครับซึ่งทางฝ่ายปกครองเป็นคนออกก็ไม่ได้ออกให้เพราะเนื่องจากว่า อยู่นอกเขตโซนนิ่งที่จะออกใบอนุญาตตั้งสถานบริการได้นะครับ
อย่างเรื่องของเด็กเองเนี่ยทางท่าน รัฐมนตรีหรือท่านอธิบดีได้กำชับมาอย่างไรบ้างไหม
ก็ท่านกำชับอยู่เรื่องหลักๆเลยนะครับเรื่องของสถานบริการเนี่ยตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะขยายเวลานะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าตัวสถานบริการก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับให้อยู่ในกรอบด้วยท่านกำชับมาในเรื่องของเด็กยาอาวุธเหล่านี้ห้ามมีนะครับ เรื่องเวลาเนี่ยขยายให้แล้วนะครับสำหรับที่อยู่ในเขตที่จะขยายให้นะฮะถ้าหากว่าท่านทำดีเนี่ยต่อไปก็จะอาจจะขยายรัฐบาลอาจจะขยายให้เพิ่มพื้นที่ต่อไปวันข้างหน้านะครับแต่ณวันนี้เราก็ต้องดึงพวกที่ยังอยู่นอกระบบให้เข้าระบบซะก่อนอย่างเช่นไม่มีใบอนุญาตท่านต้องขอใบอนุญาตซะก่อน นะครับท่านมีใบอนุญาตแล้วท่านต้องไม่ปล่อยเด็กเข้าไปนะครับท่านต้องไม่ปล่อยให้ยาเสพติดเข้าไปท่านต้องไม่ปล่อยให้มีการนำอาวุธเข้าไปในสถานบริการเพื่อให้ประชาชนได้ปลอดภัย
ทราบว่ารอบๆมันจะมีทางเข้าออกเยอะครับมันมีช่องทางลับหรือช่องทางอะไรไหมครับก่อนหน้านี้ที่เรา
ก็ช่องทางหลักเนี่ยเขาเข้าทางด้านหน้าอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าหากมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้ามาตรวจเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเด็กออกนะครับซึ่งประตูเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับเนี่ยประตูออกได้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ประตู3ก็ออกได้นะครับก็ สายลับเราเนี่ยพบพฤติการนี้ก็คือเมื่อมีเจ้าที่เข้ามาตรวจเขาก็จะหลบเลี่ยงโดยการที่จะ ทางร้านเนี่ยจะพาเด็กออกไปหลบเจ้าหน้าที่ข้างนอกตลอดแนวนี้เลยที่เป็นป่าละเมาะเนี่ยนะครับ
ซึ่งแผนปฏิบัติการวันนี้เราได้ล้อมรอบทั้งหมดปิดทางออกทั้งหมด
ถูกต้องครับทางชุดเราเนี่ยได้เข้าปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะฮะทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอาเด็กออกได้ นะฮะ <coughs> จึงภาพที่เห็นได้เนี่ยก็คือได้เด็กเยอะมาก <coughs> นะฮะหลายร้อยคนเลย เราพบเด็กอายุต่ำสุดเนี่ยเพียงอายุแค่16 ปีเอง นะฮะในขณะนี้เรากำลังสัมภาษณ์เด็ก
เบื้องต้นพบว่ามีผู้ต่ำกว่าอายุ18เข้ามาใช้บริการด้วย
ตอนนี้น่าจะยังอยู่รอจำนวนนะฮะแต่ว่าที่ยืนแถวอยู่เนี่ยคือต่ำกว่า
น่าจะเป็นหลักร้อย
20 ปีเท่านั้นเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวในสถานที่ได้
เบื้องต้นน่าจะ
โอ้เกินแน่นอนครับเกินแน่นอนผมว่าเกิน200ด้วยดูจากประเมินจากสายตา
ถ้าดูจากลักษณะของเด็กเนี่ยครับที่เข้ามาตรวจเนี่ยครับคือผมไม่ได้กังวลเลยเพราะว่าเข้ามาแล้วก็
ร้องมาว่าที่นี่เนี่ยหนึ่งคือไม่มีใบอนุญาตนะครับแล้วก็สองคือมีการก็อย่างนี้นะฮะก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละเราจะทำให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าอย่างร้านเอเว่นเนี่ยเป็นร้านซึ่งอันนี้ไม่ใช่ร้องเรียนแต่ทางประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเดียว
มาตรวจแล้วก็ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวที่อื่นอีกตรงนี้ จะเพิ่มมาตรการแบบไหน ปล่อยให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ สถานบริการขนาดใหญ่มากต้องบอกว่าใหญ่มากจุคนได้เป็นพันคน
ทางฝ่ายการเมืองเองก็แจ้งข้อมูลมาให้เราทราบเขาไม่อยู่ในระบบอนุญาต
นะครับซึ่ง เราค่อนข้างกังวล
เขาร้อง
ทางเจ้าที่ก็ไม่รู้จะตรวจตาอย่างไรใช่ครับ
มีปล่อยเด็กเป็นหลักเลยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ด้วยไหมครับเขาไม่มีใบอนุญาต
ที่นี่คือเป็นเรื่องของเด็กเป็นหลักแต่เรายังว่าไม่ให้เขาเปิดนั่นแหละเพราะหากมีไฟไหม้มีเพลิงไหม้อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหตุที่น่าสลดมาก
นะฮะทางที่ดีที่สุดก็คือไม่พบเรื่องของยาเสพติดแต่เราทำการป้องกัน ตัดวงจรไว้ก่อนเพราะ เด็กจำนวนเยอะมากขนาดนี้นะครับเกือบพันคนเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่า ร้านใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ
นะฮะอีกหน่อยยังโดนปิดเนี่ยท่านโดนปิด 5 ปีแน่นอนละ
ถ้าเอเย่นยารู้นะครับอาจจะเจาะช่องเข้ามาได้
นะครับแล้วก็ร้านอื่นๆถ้ายัง
นะครับเราก็ตัดวงจรตรงนี้ซะก่อน
ไม่อยากโดนปิด 5 ปีท่านก็ต้องไม่ทำสิ่งเหล่า
ก่อนที่เด็กจะ
หลายคนก็สงสัยว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะใกล้สถานศึกษาเหมือนกัน
นี้นะครับไม่ให้มีเด็กไม่ให้มียาไม่ให้มี
ใช่
ถ้าไปดูแผนผังแล้วมันใกล้หรือมันอยู่ในเขตแบ่งยังไงไหมครับ
คือเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับจะมีเขตโซนนิ่งห้ามจำหน่ายสุรานะครับ ซึ่ง ตัวร้านเนี่ยอยู่นอกเขตโซนนิ่งแค่เส้นเดียวเองนะครับก็คือพ้นจากเส้นห้ามจำหน่ายสุรามาเนี่ยนะครับห้ามออกใบอนุญาตจำหน่ายสุรานะครับเขาขยับมานิดเดียวเขาก็สามารถออกได้แล้วนะครับก็คือตอนนี้มีใบอนุญาตจำหน่ายสุราที่สรรพสามิตออกให้แล้วนะครับเราตรวจสอบดูแล้วแต่ไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการนะครับซึ่งทางฝ่ายปกครองเป็นคนออกก็ไม่ได้ออกให้เพราะเนื่องจากว่า อยู่นอกเขตโซนนิ่งที่จะออกใบอนุญาตตั้งสถานบริการได้นะครับ
อย่างเรื่องของเด็กเองทางท่าน รัฐมนตรีหรือท่านอธิบดีได้กำชับมาอย่างไรบ้างไหมครับ
ก็ท่านกำชับอยู่เรื่องหลักๆเลยนะครับเรื่องของสถานบริการเนี่ยตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะขยายเวลานะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าตัวสถานบริการก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับให้อยู่ในกรอบด้วยท่านกำชับมาในเรื่องของเด็กยาอาวุธเหล่านี้ห้ามมีนะครับเรื่องเวลาเนี่ยขยายให้แล้วนะครับสำหรับที่อยู่ ในเขตที่จะขยายให้นะฮะถ้าหากว่าท่านทำดีเนี่ยต่อไปก็จะอาจจะขยายรัฐบาลอาจจะขยายให้เพิ่มพื้นที่ต่อไปวันข้างหน้านะครับแต่ณวันนี้เราก็ต้องดึงพวกที่ยังอยู่นอกระบบให้เข้าระบบซะก่อนอย่างเช่นไม่มีใบอนุญาตท่านต้องขอใบอนุญาตซะก่อน นะครับท่านมีใบอนุญาตแล้วท่านต้องไม่ปล่อยเด็กเข้าไป นะครับท่านต้องไม่ปล่อยให้ยาเสพติดเข้าไปท่านต้องไม่ปล่อยให้มีการนำอาวุธเข้าไปในสถานบริการเพื่อให้ประชาชนได้ปลอดภัย
ทราบว่ารอบๆมันจะมีทางเข้าออกเยอะครับมันมีช่องทางลับหรือช่องทางอะไรไหมครับก่อนหน้านี้ที่เรา
ก็ช่องทางหลักเนี่ยเขาเข้าทางด้านหน้าอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าหากมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้ามาตรวจเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเด็กออกนะครับซึ่งประตูเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับเนี่ยประตูออกได้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ประตู3เนี่ยก็ออกได้นะครับก็ สายลับเราเนี่ยพบพฤติการนี้ก็คือเมื่อมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเขาก็จะหลบเลี่ยงโดยการที่จะ ทางร้านเนี่ยจะพาเด็กออกไปหลบเจ้าหน้าที่ข้างนอกนะครับตลอดแนวนี้เลยที่เป็นป่าละเมาะเนี่ยนะครับ
ซึ่งแผนปฏิบัติการวันนี้เราได้ล้อมรอบทั้งหมดและปิดทางออกทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับทางชุดเราเนี่ยได้เข้าปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะฮะทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอาเด็กออกได้ นะฮะ <coughs> จึงภาพที่เห็นได้เนี่ยก็คือได้เด็กเยอะมาก <coughs> นะฮะหลายร้อยคนเลย เราพบเด็กอายุต่ำสุดเนี่ยเพียงอายุแค่16 ปีเอง นะฮะในขณะนี้เรากำลังสัมภาษณ์เด็ก
เบื้องต้นพบว่ามีผู้ต่ำกว่าอายุ18เข้ามาใช้บริการด้วย
ตอนนี้น่าจะยังอยู่รอจำนวนนะฮะแต่ว่าที่ยืนแถวอยู่เนี่ยคือต่ำกว่า
แต่น่าจะเป็นหลักร้อย
20 ปีเท่านั้นเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวในสถานบันเทิงแบบนี้ได้
เบื้องต้นน่าถึงหลักร้อย
โอ้เกินแน่นอนครับเกินแน่นอนผมว่าเกิน200ด้วยนะครับดูจากประเมินจากสายตานะ
ท่านดูจากลักษณะของเด็กเนี่ยนะครับที่เข้ามาตรวจเนี่ยครับดูเหมือนไม่ได้กังวลเลย
ครับ
เพราะว่าเข้ามาแล้วก็มาตรวจแล้วก็ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวที่อื่นอีกตรงนี้จะเพิ่มมาตรการแบบไหน
ก็อย่างนี้นะฮะก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละเราจะทำให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าอย่างร้าน HEAVEN เนี่ยเป็นร้านสถานบริการขนาดใหญ่มากนะครับต้องบอกว่าใหญ่มากจุคนได้เป็นพันคน นะครับซึ่งเราค่อนข้างกังวลเขาไม่อยู่ในระบบอนุญาตเนี่ยทางเจ้าที่ก็ไม่รู้จะตรวจตาอย่างไรนึกออกไหมครับเพราะเขาไม่มีใบอนุญาตนะฮะทางที่ดีที่สุดก็คือว่าไม่ให้เขาเปิดนั่นแหละเพราะหากมีไฟไหม้มีเพลิงไหม้อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหตุที่น่าสลดมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่าร้านใหญ่ๆขนาดนี้นะครับก็ยังโดนปิดเนี่ยท่านโดนปิด5 ปีแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ร้านอื่นๆถ้ายังไม่อยากโดนปิด5 ปีท่านก็ต้องไม่ทำสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ให้มีเด็กไม่ให้มียาไม่ให้มีอาวุธ
นอกจากเด็กอายุต่ำกว่า 20 แล้วยังพบ สิ่งเสพติดหรือการทำความผิดอื่นเพิ่ม
ผับที่นี่เนี่ยอย่างที่เรียนเบื้องต้นนะครับเรายังไม่พบสิ่งบ่งชี้เรื่องยาเสพติดเนื่องเพราะว่านักเที่ยวส่วนใหญ่ 99% ก็ว่าได้นะครับเป็นนิสิตนักศึกษานะครับในละแวกนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ที่เรากังวลก็คือว่าจำนวนเที่ยวเนี่ยเยอะแล้วแออัดยัดเยียดมากเลยทั้งที่สถานที่ใหญ่มากขนาดนี้เรายังรู้ว่ามันแออัดเลยนะครับถ้าเข้ามาแรกๆจะเห็นเลยว่าคนแน่นเลยนะครับหนึ่งละเรื่องเพลิงไหม้ละเราเป็นห่วงนะครับเมื่อมีใบอนุญาตนะครับไม่รู้ว่าโครงสร้างอาคารเนี่ยถูกต้องไหมใช้อาคารผิดประเภทไหมด้วย นะครับซึ่งเดี๋ยวทางท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องเข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติดเนี่ยแม้ปัจจุบันยังไม่มีนะครับแต่เรียนให้ทราบเลยว่าในละแวกนี้นะครับมียาเสพติดระบาดค่อนข้างมากนะครับต้องบอกเลยสถานการณ์ยาเสพติดเนี่ยระบาดมากนะครับเราเป็นห่วงว่าถ้าเขาเจาะกลุ่มเด็กนะฮะวัยนิสิตนักศึกษานี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะยิ่งแย่กว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการป้องกันโดยการตัดวงจรซะก่อนนะครับไม่ให้เด็กเนี่ยมารวมตัวแบบนี้มามึนเมาและขณะที่มึนเมาเมื่อกี้เราก็เห็นนะครับเด็กที่เมาจนไม่ได้สติเนี่ยมีหลายคนเหมือนกันนะครับ
จะมีมาตรการอะไรหลังจากนี้ไหมครับสำหรับร้านนี้ครับผู้ประกอบการ
ร้านนี้แน่นอนครับก็คือ1ละท่านโดนปิด5ปีแน่ๆละนะฮะทางจังหวัดก็คงจะออกคำสั่งปิด5ปีต่อไปนะครับแล้วก็2ละจะมีการตรวจสอบย้อนหลังในหลายๆเรื่องนะครับ1ละคือเรื่องของอาคารใช้อาคารผิดประเภทหรือเปล่าได้รับอนุญาตจากทางเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะไปถึงเรื่องการเงินนะครับว่าท่านเสียภาษีไหมอะไรไหมด้วยนะครับนะก็รายได้เนี่ยท่านเข้าระบบของรัฐหรือเปล่าเพราะท่านไม่ขออนุญาตเป็นสถานบริการตามกฎหมายนะครับ
ร้านนี้เปิดมานานยังครับ
น่าจะนานแล้วนะครับผมดูจากสภาพโครงสร้างนะฮะและที่ร้องขึ้นมานี้ก็น่าจะเกิดปัญหามาพอสมควรแล้วล่ะเขาถึงได้ รวมตัวกันร้องมากขนาดนี้นะครับแล้วก็สะท้อนไปถึงฝ่ายการเมืองด้วยฝ่ายการเมืองถึงได้ประสานมาทางเราด้วยนะครับ
นานมากนี่เกิน3 ปีไหม
ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องลองตรวจสอบดูนะฮะ
ท่านได้พบกับทางเจ้าของสถานแห่งนี้ครับ
ตอนนี้เรายังไม่พบเจ้าของจริงๆนะครับแต่มีผู้จัดการเขาผู้จัดการมีแน่นอนละแล้วก็ในทางรายงานการสืบสวนเรามีแล้วว่าใครเกี่ยวข้องอยู่บ้างนะครับที่เราพบตัวในขณะที่เข้ามาสืบแล้วนะครับ
มีใครมาแสดงตัว มารับผิดชอบอะไรบ้าง
หนึ่งแต่ตอนนี้มีผู้จัดการเขามารับอยู่แล้วล่ะแต่เดี๋ยวเราต้องดูว่าใบอนุญาตที่สรรพสามิตออกให้เนี่ยนะครับชื่อใครเป็นเจ้าของในทางคดีก็อาจเขาอาจจะต้องถือตรงนั้นแหละนะฮะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบ นะครับแต่จะใช่เจ้าของที่แท้จริงหรือเปล่าเนี่ยเรายังไม่ทราบ